จารที่อยู่ด้านหลังของพระเครื่องหลวงปู่ศุขจารที่รู้จักและคุ้นเคยและถือว่าเป็นจารประจำตัวของท่านก็คือจารตัวพุทธ ในจารตัวพุทธนั้นเราจะพบเห็นค่อนข้างบ่อย จนถือว่าเป็นจารประจำตัวของท่าน ทีนี้ทำไมหลวงปู่ศุขจึงเลือกใช้จารตัวพุทธเป็นจารประจำตัวเดี๋ยวเราว่ากัน เราจะมาพูดกันต่อก่อนว่าจารนอกจากจารตัวพุทธแล้ว ก็ยังมีจารตัวเทาะ ยังมีจารพัด หรือยังมีจารตัวอื่นๆอีกหลายตัวที่บางทีอาจจะไม่ค่อยได้มีการกล่าวขวัญถึง นอกจากจารที่เป็นลักษณะเป็นตัวเดี่ยวแล้วก็ยังเป็นลักษณะของจารที่มีการผสมหรือเป็นลักษณะของการจารร่วมกับจารตัวอื่นๆ การจารที่อยู่ด้านหลังพระเครื่องหลวงปู่ศุขนั้น ส่วนใหญ่วัตถุประสงค์ก็จะไปในเรื่องของ การหนุนเนื่องพุทธคุณมากกว่า หรือการเสริมพุทธคุณกัน ทีนี้ในจารพระเครื่องพุทธสุขที่เราได้อธิบายไปแล้วว่าพูดไปแล้วว่าทำไมหลวงปู่ศุขจึงนิยมใช้จารตัวพุทธ ก็คือด้วยความที่ว่าท่านอาจจะมีความจัดเจนหรือมีความแตกฉาน ในเรื่องเกี่ยวกับจารตัวพุทธหรือจารทางสายนี้ จารตัวพุทธ ถ้าในเชิงของ ทางไสยเวทแล้วจัดว่าเป็นจารหรือเป็นยันที่ สูงที่สุด ก็คือจารตัวพุทธนั้นส่วนใหญ่จะหมายถึงหรือสื่อถึงเป็นจารที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธเจ้า การจารตัวพุทธนั้นก็เปรียบเหมือนกับการอัญเชิญพุทธคุณหรืออานุภาพของพระพุทธเจ้า มาสถิต อยู่ในพระเครื่องในการคุ้มครองปกปักรักษาสำหรับผู้ที่บูชาติดตัว จารตัวพุทธของหลวงปู่ศุขนั้นจะมีหลากหลายลักษณะหลากหลายรูปแบบ แต่เท่าที่เรารวบรวมได้ก็จะมีลักษณะของการจารตัวพุทธแบบม้วนหนึ่งรอบ ม้วนหนึ่งรอบก็แบ่งเป็น2อย่างก็คือปลายหางที่มีลักษณะม้วนแล้วเก็บปลายกับลักษณะของการปล่อยปลาย เดี๋ยวเราจะพูดกันอีกครั้งหนึ่ง แบบที่2ก็ลักษณะของการม้วน3รอบ ก็คือแบบ การเก็บปลายหางแบบหมูขมวดแล้วก็ปล่อยปลายหางลง แล้วก็แบบมีการขมวดแล้วก็ปล่อย ปลาย ซึ่งการจะปล่อยปลายนั้นก็จะมีการหยักคล้ายๆตัวอุอีก แล้วก็ในกลุ่มที่3ก็จะเป็นในลักษณะของการม้วนวน3รอบ แล้วก็เป็นลักษณะของการหยักขึ้นยอด หรือจะเป็นการม้วนวน1รอบ หรือหยักขึ้นยอดก็จะเป็นอยู่ในกลุ่มเดียวกัน เพราะฉะนั้นจารพระเครื่องหลวงปู่ศุขถ้าพูดถึงในเรื่องของจารตัวพุทธก็จะมีลักษณะอยู่ประมาณ7แบบนี้เท่าที่เราศึกษานะครับ นอกจากทั้ง3แบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในลักษณะของ จารที่มีการร่วมกับจารตัวอื่นๆขึ้นมา ซึ่งในลักษณะของการจารร่วมกับจารตัวอื่นขึ้นมานั้น เดี๋ยวเราจะขอพูดในคลิปต่อไป